ผลิตภัณฑ์พลิกชีวิตทำวิกฤตให้เป็นโอกาส กระชายขาว สมุนไพรไทย เสริมภูมิคุ้มกัน กระชายขาวเป็นสมุนไพรที่มีการใช้มาอย่างยาวนาน ซึ่งมีสรรพคุณทางการแพทย์แผนไทย เช่น บำรุงร่างกาย กระตุ้นระบบการไหลเวียนโลหิต ระบบการย่อยอาหาร ลดอาการท้องอืด เสริมสมรรถภาพทางเพศ กระชายขาวมีสารอยู่ สอง ชนิด มีฤทธิ์ต้านเชื้อไวรัสสูงมาก สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสได้ โดยสารสำคัญทั้งสองตัวที่อยู่ในกระชายขาวคือแพนดูราทิน เอ พิโนสโตบิน การศึกษาวิจัยพบว่าสารสกัดทั้งสองตัวในกระชายขาว สามารถทำหน้าที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย เชื้อรา และเชื้อไวรัส สามารถลดจำนวนเซลล์ที่ติดเชื้อจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นอกจากนี้ยังสามารถยับยั้งการขยายตัวของไวรัสได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย Rich one two nine ขอเสนอ กระชายแคปซูล อาไนกู๊ดเฮิร์บ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร จากสมุนไพรไทย ที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ไวรัสเชื้อเอดส์ไข้เลือดออกปากเปื่อยไซนัสอักเสบทางเพศแก้ปวดเมื่อยอาหารไม่ย่อย
โรคปากอักเสบกำลังเสื่อม
อาไนกู๊ดเฮิร์บเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอย่างดีเยี่ยม ในราคาเพียง สองร้อยห้าสิบ บาท ห้าสิบ พี วี สามสิบ แคปซูล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระชายแคปซูลตราอาไนกู๊ดเฮิร์บ อาไนกู๊ดเฮิร์บ ผลิตภัณฑ์พลิกชีวิตทำวิกฤตให้เป็นโอกาส